มื้อนี้บ่าวเซมก็มีโอกาสมาที่สวนของพี่น้องเนาะ พี่น้องอยู่อำเภอหนองเสือ อยู่ปทุมธานีคือเก่าเลยพี่น้องครับ นี่อยู่นี่ อยู่ปทุมธานี อยู่อำเภอหนองเสือ อยู่บึงชำอ้อเด้อพี่น้องเด้อ อำเภอหนองเสือ ตำบลบึงชำอ้อนะครับ จังหวัดปทุมธานีครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นสวนพืชผสมเนาะ นี่ที่บ่าวเซมมายืนอยู่หม่องนี้ อันนี้ก็จะเป็นพืชผสมผสานที่เพิ่นปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินเนาะครับ นี่เพิ่นใส่ปุ๋ยขี้ไก่เม็ด เห็นบ่พี่น้องนี่ ขี้ไก่เม็ดโหยไว้เต็มหมดพี่น้อง นี่ ขี้ไก่เม็ดครับผม นี่ โอ้ย บักเขือ สะออนบักเขือพี่น้อง มันยังดอก สะออนบักเขือดกครับพุ้น อุ้ย พุ้นล่ะพี่น้อง แหกไปหม่องใดก็มีเนาะ แหกไปหม่องใดก็มีหน่วยเนาะ พุ้นล่ะพี่น้อง โอ้ย หลายคักว่ะพี่น้อง พุ้น บักเขือทั้งนั้นเลย เขือเปราะ นี่กำลังแซ่บเลยพี่น้อง นี่กำลังซุปกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บนี่ ซุปก็แซ่บพี่น้องเนาะ นี่ พุ้นพี่น้อง เขือเปราะ นี่ แนวเขาเจ้าเฮ็ดไว้เนาะ เฮ็ดไว้หลายอย่าง สองต้นนี่ก็กินบ่อืดบ่อยากเลยพี่น้อง พุ้น ต้นใหญ่ต้นงามพี่น้องครับ พุ้น ต้นใหญ่แฮงต้นงาม เบิ่ง เนี่ย เพิ่นเฮ็ดสวนผสมผสานไว้ นี่ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า นี่สิเป็นต้นปาล์ม ต้นปาล์มเพิ่นปลูกไว้ เพิ่งอายุได้ 1 ปีพี่น้องนี่ ต้นปาล์มเพิ่น เพิ่นมีสวนปาล์มบักใหญ่พี่น้องครับนี่ มีสวนปาล์มเพิ่นเนาะ นี่ครับนี่ นี่สวนปาล์ม สวนปาล์ม 10 ไร่นี่พี่น้องครับนี่ ตรงนี้ ที่บ่าวเซมมาถ่ายเบิ่งนี่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่เพิ่นเตรียมตัวเกษียณพี่น้องนี่ เพิ่นน่ะปลูกไว้นี่ อันนี้ต้นปาล์มอายุ 1 ปีเด้อพี่น้องครับนี่ ที่เพิ่นปลูกนี่ บ่าวเซมมาขอเพิ่นถ่ายนี่ครับนี่ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ พุ้นก็สิเป็นต้นบักกอ นั่นก็สิเป็นต้นกล้วย เพิ่นปลูกแซมกันได้เด้อพี่น้อง พุ้น พุ้นครับ เลาะกลาง เลาะกลางคูนี่ก็สิเป็นกล้วยพี่น้องครับ สายพันธุ์กล้วย ในร่องนี่ก็เพิ่นว่าเพิ่นปล่อยปลาดุก ปล่อยปลาดุก ปล่อยปลาตะเพียนไว้หลายอยู่พี่น้องครับนี่ นี่ มีฮอดบักกระเฉดน้ำพุ้นเนาะพี่น้องครับนี่ เห็นปะ บักกระเฉดน้ำก็มีเด้อพี่น้องครับ นี่ เห็นปะ บักกระเฉดน้ำก็เอามาปล่อยถิ่มไว้ มันก็แป๊บเดียวเท่านั้นแหล้วพี่น้องครับนี่ มักโพดแล้วครับ กระเฉดน้ำอ่ะ ปล่อยไว้จังซี่ แป๊บเดียวแตกกิ่งก้านสาขาเต็มแล้วพี่น้องนี่ เนี่ย เห็นปะ เพิ่นเอามาปล่อยถิ่มไว้ กระเฉดน้ำ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ นี่พืชน้ำเนาะ สามารถที่จะปลูกได้เลี้ยงได้ ของในน้ำเขาก็เลี้ยงปลา เห็นบ่ พืชน้ำก็มี พวกผักกระเฉด พวกผักบุ้งจั่งซี้พี่น้อง ปลูกไว้เลี้ยงในน้ำที่บางทีเพิ่นเลี้ยงฮอดกบเด้อพี่น้องครับนี่ น้ำร่องจั่งซี้ครับนี่ แต่ว่านี่พี่เพิ่นบ่ได้เลี้ยงครับนี่ พี่เพิ่นเอาแค่ปลูกปาล์มแล้วก็เลี้ยงปลาเล็กๆน้อยๆเนาะ ที่ 10 ไร่ครับนี่ สวนปาล์มเพิ่นนี่ ที่ 10 ไร่เด้อพี่น้องเด้อนี่ บ่าวเซมมาถ่ายให้เบิ่งครับนี่ มื้อนี้บ่าวเซมสิพามาเบิ่งไอ้สวนเกษตรสวนดอกนี่ นี่ สวนเกษตรของเพิ่นนี่ ที่เพิ่นเฮ็ดเนี่ย สะออนมันหยังดอกพี่น้อง มาเห็นเราก็โอ้ยมัก เพิ่นเฮ็ดดีดีพี่น้องครับนี่ พุ้นล่ะ บักกงบักกอเพิ่นเต็มของอยู่ของกินพี่น้องครับพุ้น ทางในพุ้นก็บักนาว เดี๋ยวบ่าวเซมสิพาย่างเข้าไปเบิ่งทีละร่อง เพิ่นเฮ็ดเป็นร่องเด้อพี่น้องครับนี่ สวนเพิ่นที่เป็นร่อง ที่หม่องนี้ก็สิประมาณเกือบๆไร่พุ้นละมั้งนี่ ตรงที่เพิ่นปลูกไอ้สวนพวกไอ้พืชผักต่างๆนี่พี่น้องนี่ สวนพืชผักต่างๆนี่ก็อาจจะเป็นประมาณสัก 1 ไร่ เกือบๆ 1 ไร่พี่น้องนี่ ที่บ่าวเซมเบิ่งอยู่นี่ครับนี่ แต่ว่าสวนปาล์มพุ้น 10 ไร่พี่น้องครับ ถามเพิ่นเบิ่งแล้ว นี่ก็จะเป็นเผือกพี่น้องครับนี่ เผือก เผือกนี่ ต้นเผือกพี่น้องครับนี่ เผือกกินหัวเนาะพี่น้องเนาะครับนี่ เผือกกินหัว ดีโพดครับพี่น้องครับ ปลูกไว้ ได้อยู่ได้กินหลายๆอย่าง หลายๆแนว นี่ นี่ทางนี้ก็ที่เป็นเผือกคือกันพี่น้องครับนี่ เผือกนี่ เห็นไหมครับนี่ เผือกคือกัน เพิ่นเพิ่งมาปลูกใหม่มั้งกอนี่ งามขนาดเลย มาเดือนก่อน 2 เดือนพุ้นบ่เห็นกอนี่ เพิ่งปลูกมั้งนี่ครับนี่ นี่สวย อู้ เข้าท่าพี่น้องครับนี่ ไว้อยู่ไว้กินหลายๆอย่าง นี่บ่แม่นปุ๋ยหมักบ่นี่ โอ้ พุ้นพี่น้อง ปุ๋ยหมักเพิ่นเฮ็ดไว้ น้ำหมักชีวภาพบ่นี่ โอ้ เข้าท่าขนาดเลยพี่น้องครับนี่ เห็นบ่ เปิดออกมากลิ่นกุ้มเลย นี่ก็จะเป็นต้น น่าจะเป็นต้นอันนั่นครับนี่ นี่มะปรางพี่น้องนี่ มะปรางนี่ เรามาปลูกไว้ใหม่ตัวนี้ นี่ ต้นน้อย นี่กำลังแตกยอดเลยพี่น้องครับ กำลังงามครับ ดิน เป็นดินเหนียวเนาะแถวนี้ เป็นดินเหนียวคือจั่งบ้านบ่าวเซมล่ะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ละแวกเดียวกัน ใกล้ๆกัน นี่ ที่บ่าวเซมเบิ่งอยู่นี่ ที่เป็นดินเหนียว นี่ ดินเพิ่นครับนี่ ดินดีอยู่ครับ ดินนี่ แถวนี้ ปลูกหยังก็งามพี่น้อง นี่ ฝุ่นทั้งในฝุ่นเดี๋ยวพาที่พาเข้าไปเบิ่งอีกพี่น้องครับ เนี่ยมะเขือดกมากเลยเนี่ย
หนอนไม่กินกระดก
เหรอหนอนกินเหรอเนี่ย ไม่ได้ฉีดยาเนาะ
ชุดนี้ไม่ค่อยกิน
ชุดนี้
ปลูกไว้ในร่องตั้งสามร่องแต่มันโละทิ้งหมดแล้วมันเหลือเอง
อ๋อสามร่องนู่นน่ะนะ
แต่ไม่ได้ฉีดยาดันหนอนไม่กิน มีตอนดูแลโอ้โหกินที่บ่ายเลย
<laughs> เออ
โละทิ้งมันแล้ว
อ๋อทิ้งแล้วทั้งนู้นอ่ะ ปล่อยแล้ว
มันก็พอเหลือกินได้
ผมเห็นอยู่พอไปเก็บได้กินอยู่นะ
แต่นี่ว่ามันไม่ค่อยมีคนกิน
ครับ
เก็บไว้พวกไอ้ฝูงอะได้
เออ ผมเห็นเยอะอยู่ฝั่งนู้นวันนั้นผมก็มา ผมก็ได้เก็บไปตั้งถุงหนึ่ง <laughs>
นั่นไม่ได้ดูแลมันนั่นน่ะ
อันนี้กล้วยพันธุ์อะไรป๋า
น้ำว้าเรานี่เนี่ย
น้ำว้าเราเลยนะอ๋อ ปลูกเป็นร่องเป็นร่องไปเลยนะตามข้างๆเลยนะเนี่ย
มันที่มันว่างก็เสียบไว้เฉย
อ๋อใช่ก็ปลูกปาล์มด้วยปลูกกล้วยไปด้วยก็โอเค ได้เก็บกล้วยไปก่อนปาล์มค่อยเก็บอีกที
ปีเนี่ยปาล์มอ่ะ
ปาล์มอีกปีนึงนะ สุดยอดเลยอันนี้ประมาณกี่ปีแล้วป๋า
เพิ่งครบปีไปเมื่อลอยกระทงเนี่ย
อ๋อครบปีไปตอนลอยกระทงนี่เอง1 ปีเนาะ อ๋อ
เพราะจำได้ว่าปลูกลอยกระทง
ครับ มะละกอเตี้ย มะละกอเตี้ยดกด้วยนั่นน่ะ
น่าจะเป็นฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ครับฮอลแลนด์ ไปไปลูกไปไปไป ไปลูกไป ไปดูมะละกอต้นนี้ทำไมมันเตี้ยสวยจัง ของผมก็สูงซะ สูงเกินของผมอ่ะ ของผมสูงเกิน มะละกอฮอลแลนด์เหมือนกันแต่สูง
ก็มีอยู่ต้นหนึ่งนู้นสูงจะตายแล้วมันโอ้โหตั้งแต่2-3 ปีแล้ว
อ๋อ
นี่มันเพิ่งติดปีแรกเพิ่ง
โอ้เนี่ย
มันตั้ง2-3 ปีแล้วสูงอย่างว่าเหลือยอดนิดเดียวแล้วตายแล้ว
อันนี้โอ้ฮอลแลนด์แล้วเนี่ย
ฮอลแลนด์ดูลูกมันฮอลแลนด์
ครับ สวย ได้กินนะเนี่ย
ฮอลแลนด์มันกินหวานนี่
อร่อยอร่อยหวานครับ ลูกหวาน อันนี้แตงอะไรป๋า
แตงไทย
แตงไทยโอ้ปลูกแตงไทยด้วยนะครับเนี่ย <laughs> เจ้าท่าทำพื้นที่ให้มีประโยชน์โอ้ดูมะเขือดิ สุดยอดเลยอ่ะหล่นเต็มเลยอ่ะ โห มะเขือเต็มเลย
ปลูกไม่เคยขายแล้วตอนทงไทยเนี่ยก็ปลูกแจกพวกทุกคนแหละ
<laughs> ไม่ได้ปลูกขายไม่ได้ปลูกอะไรนะปลูกแจกเพื่อนแจกพี่แจกน้อง
แจกพวกกัน
<laughs> ครับแจกพักพวกกันครับใคร
คนนวดมาสนิทกันก็มีก็
ใช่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 ครับผมใครมาก็ มาเอาไปกิน ผมก็เวลาผมมาที่ไรผมก็ได้ของไปกินทุกทีอ่ะ <laughs> นี่ครับนี่ แตงไทย เขาปลูกไว้เป็น โอ้ ปลูกเป็นนั่นเลยเนี่ย ดีมากเลยอ่ะ ดู
อีกไม่ถึงเดือนก็ได้กินแล้ว
โอ้ย ไม่ถึงเดือนก็ออกแล้วเนี่ย ครับนี่ แตงไทยนะครับนี่ สุดยอดครับนี่ โอ้ ทำกับขนมนั่นเนาะ กินกับลอดช่องนะ แม่เข้ากันเลย โอ้ ปลูกยาวเลยเหรอป๋า
ปลูกไว้สี่ห้าหกกอ
อ๋อ สี่ห้าหกกอ โอ้ นี่ เห็นไหมครับนี่ ใช้พื้นที่ให้มีประโยชน์มากเลยครับนี่ กล้วย โอ้ กล้วยกะ
กล้วยมันไม่ค่อยงาม ที่มัน
โอ้ นู่น กล้วย โอ้ ผมชอบจังเลยนะ กล้วยเตี้ยๆ เนี่ย ของผมมาสูงลิบ ดูดิ กล้วยเต็มเลยครับนี่ เห็นไหมครับ โห กล้วยเพียบเลยพี่น้อง พุ่น ยาวไปฮอดสุดพุ่นครับพี่น้องผม
มันไม่ค่อยดีเพราะอะไรวะกล้วยอ่ะ เพราะว่าตอนปลูกมันแล้งแล้วไม่ได้รดน้ำมัน
อ๋อ ปลูก
แค่เป็น
ปลูกหน้าแล้ง
เออ แล้วเราไม่ได้รดน้ำมัน เพราะปาล์มนี่เราไม่ได้รดด้วยเรือใช่ไหม
ครับ
เราใช้เครื่องพ่นเอา
ใช้เครื่องพ่นเอา
เดือนหนึ่งก็ครั้งสองครั้งเอง ไม่ได้รดเรื่อย
อ๋อ
ใช้เรือไม่ไหว หญ้ามันเอาหญ้าไม่ไหว หญ้ามันขึ้นไว หญ้าเนี่ยที่ว่าง
อ๋อ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่
ขึ้นไว
หญ้านี่คกปึ๊บเลยล่ะ
เออ โห แล้วที่มันว่างเยอะใช่ไหม
ครับ ใช่
มันห่าง
กว่าปาล์มจะโตมาคุมนะ
ใช่
ถ้าปาล์มโตแล้วคุมแล้วมันไม่มีหญ้าแล้วทีเนี้ย
ก็ไม่ค่อยมีหญ้าแล้ว
ใช่ครับ นี่
เรือซื้อมายังไม่เคยรดน้ำสักแก
<laughs>
เอาไว้รอมันใหญ่ๆ ตอนไว้รดตอนใส่ปุ๋ยอ่ะ
อ๋อ ครับผม
ช่วงนั้นเราก็รดด้วยเครื่องไม่ไหวแล้ว เครื่องเล็กไม่ไหวแล้ว
ครับ
ใช้เรือ
ต้องเอาเรือแล้ว เรือมีแล้วก็วิ่งเลยทีเนี้ย เอามันเข้าได้เหรอ ป่าร่องเล็กขนาดเนี้ย
เรือเข้าได้
โอ้ ได้พอดีเนาะ อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้โห สบายแล้วครับนี่ อีกปี 2 ปีนี่ไม่ต้องอะไรมากมายละ ขายปาล์มอย่างเดียวครับนี่
200 กว่าต้น
200 กว่าต้น โอ้โห สุดยอดครับ
มันเนื้อที่มันทั้งหมดบ้านด้วยอะไรด้วยมัน 11 ไร่
อ๋อ รวมบ้านด้วยนะ 11 ไร่
ตีแล้วปาล์มนี่ก็อยู่ประมาณ 10 ไร่
เฉพาะปาล์มนี้ เนื้อที่เนี่ยประมาณ 10 ไร่
เออ
ครับ
มันน่าจะได้ไร่นะ จากนู่นไปบ้าน
อ๋อ น่าจะได้ โอ้ ผมเห็นแล้ว ดีไม่ดีจะไร่ใกล้กว่านะ <laughs> ที่ดูอ่ะ
กว้างนะ
ใช่ ของผมไร่เดียวนิดเดียวเองนะ ผมดูนี่ไร่กว่าเลยเนี่ย ใหญ่มากเลยนะครับนี่ ทั้งหมดนี่ 11 ไร่กว่าๆ เลยล่ะ ผมคิดว่านะ กะว่า โอ้ นี่ ทำเกษตรวัยเกษียณพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดหยังมากมายครับนี่ แค่นี้ก็ โอ้ย กินบ่อึดบ่อยาก บ่หวาดบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ปาล์มนี่ต้องดูแลมันนะป๋า ไอ้พวก
ก็หยอดยามันมั่งอะ
ใช่ มันมีไอ้ตัวนั้นมากินนะ
ใช่ ใช่ ไอ้ตัวด้วงแบบคล้ายๆ กินมะพร้าว
ใช่ครับ ด้วงกินมะพร้าวอ่ะ
โอ้ย ตอนเล็กๆ ล่อทั้งหลายต้นเลย
เนี่ย ด้วงอ่ะ ชอบมากเลยนะ กับมะพร้าวกับเนี่ย
แต่ตอนนี้ค่อยชั่วแล้ว พอมันนั่นแล้วค่อยชั่ว
ครับ
ตอนเล็กๆ อ่ะ โอ้โห ล่อทั้งหลายต้นเลย
<laughs> ตอนปลูกใหม่ๆ นะ <laughs> ตอนเล็กๆ อยู่ โอ้ย ด้วงกินดีมากครับนี่ ทีนี้ก็พอมันโตขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แล้ว ครับ
เมื่อเช้าก็หยอดยาไป
อ๋อ อยู่หลังบ้านผมนั่นเขาก็ปลูกปาล์มเหมือนกันนั่นน่ะ
ฮะ
หันมาปลูกปาล์มเหมือนกันหลังบ้านผมนะ สวนหลังบ้านน่ะ
ก็มันก็ลงทุนทีเดียว คิดไปคิดมามันก็ แล้วข้าวมันก็ถูกอะ
อ้าว จริงนะ
แล้วปาล์มเนี่ยมันลงทุนหนเดียวแล้วทีนี้ พอมันได้ผลแล้ว ครึ่งเดือนได้ตังค์
ใช่ครับ
น้อยมากก็ว่ากันไป
ใช่ ใช่
ครึ่งเดือนได้ ครึ่งเดือนได้
ลงทุน
ก็ 3 เดือนถึงจะใส่ปุ๋ยที
ลงทุนครั้งเดียวใช่ป่ะป๋า
เออ ลงทุน
ลงทุนหนเดียวจบเลย การทำปลูกปาล์ม
ปลูก สมมติว่าขยันปลูกผักก็ล้มลุกกันอยู่นั่นแหละ ปลูก เดี๋ยวหมดค้างก็เอาใหม่อีก
<laughs>
มีแต่บินไม่มีตังค์
มีแต่บิน
ปลูกยาแม่งก็แพง ขวดนิดเดียว 500 600
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ใช่
เป็นที่ค่ายาหมด
เอาจริงครับ จริงที่สุด
พอเรามีเยอะ มันก็ให้เราถูก
โอ้ บักพริกครับพี่น้องนี่ ต้นพริก พริกชี้ฟ้าพี่น้องครับ โอ้ งามดกเด้อล่ะพี่น้องเนาะ ดก ดก ดกพุ้น ป๊าด พี่น้องครับพุ้น หล่นเต็มเลย <laughs> พริกชี้ฟ้าพุ้น แดงเต็มเลยพี่น้องครับ ป๊าด ดกขนาดเลยพี่น้องครับ เบิ่ง เบิ่ง บ่แปลกใจดอกครับพี่น้องว่าเป็นหยังจั่งค่อยดกขนาดนี้ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด โอ้ย เข้ากันขนาดเลยพี่น้องครับ บ่าวเซมได้สูตรแล้วพี่น้อง ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดเนาะ นี่มาใส่ กินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้องครับนี่ พริก ปลูกไว้ในครัวเรือนเฮา สี่ห้าต้นนี่ก็ โอ้ย กินบ่ไหวแล้วพี่น้อง มันบ่คือบ่าวเซม บ่าวเซมนั่นปลูกนั่น ภรรยาได้เอาไปขายนำพู้นแหล้ว นี่ไอ้อยู่บ้านพี่สาวเพิ่นนี่บ่ได้เอาไปขายเนาะ ยามพี่น้องมาหรือว่าผู้ใดมาหามาเยี่ยมมายามสิ เพิ่นก็แจก มาเก็บเอาไปกินสินะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ พุ้น ทางพุ้นก็แตงพี่น้องพุ้น แตง จ้ะ กำลังออกหน่วยพี่น้อง แตงก็ได้ นี่ครับ โอ้ เข้าท่าเด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ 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 บ่พี่น้อง กำลังออกหน่วยพี่น้องครับ นี่ <laughs> พุ้นล่ะ กำลังออก นี่ นี่ กำลังออกหน่วย แตง เออ เข้าท่าเด้ล่ะพี่น้องเนาะ ปลูกไว้หลายๆ อย่างผสมผสานกันไป ได้อยู่ได้กินไปครับนี่ เพิ่นก็เอาไม้ไผ่มาให้เพิ่นพันขึ้นนี่ เนี่ย สวนผสมผสานพี่น้อง นี่ก็แตง แตงพี่น้องครับนี่ กำลังออกดอกเต็มเลยพี่น้องครับ มันงามเพราะว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยขี้ไก่พี่น้องครับ เอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ปุ๋ยทุกกอเลยเด้ บ่าวเซมที่สังเกตเบิ่งนี่ เพิ่นที่มีปุ๋ยขี้ไก่ใส่เลย กอใดก็ตาม นี่ นี่จังซี่เห็นบ่ครับนี่ เห็นบ่ ปุ๋ยขี้ไก่ทั้งนั้นเลยพี่น้อง ใส่พริกใส่พริกก็เต็มเลยครับนี่ นี่ เห็นบ่ อุ้ย งามคัก บักพริกดกคักขนาดบักพริกอะ พุ้นล่ะ ครับ โอ้ <laughs> นี่ครับเจ้าของเพิ่น เจ้าของสวนเนาะ นี่ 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 โอ้ เก็บบักเขือ ที่ต้นผีแห่งงาม กะนี่แหละครับพี่น้อง มายามใดกะเก็บบักเขือ เก็บนั่นเก็บนี่ เต็มเลย แตงไทยก็มี
เดี๋ยวบ่าวเซมรอไปเฮ็ดพันธุ์แตงไทยอะ นั่นน่ะ ได้พันธุ์เผือกพันธุ์มันจากสวนเพิ่นน่ะเด้ สวนนี่ มันหวดยามไหนอะ
<laughs> แน่นอนบ่
นี่บ่าวเซมลาวมักกินซุปบักเขือ อยู่สวนลาวก็มีแต่ซุปบ่ ออกบ่ทันซุป อยู่สวนบ่าวเซม
แต่ว่าดกเนาะ
ดก
ดกขนาดขึ้นตัวบักยาวเรา
เออ เราขึ้น
เราว่าคนเพิ่นบ่ค่อยกินดอกเพิ่นว่า มีแต่พี่แต่น้องนี่ล่ะมาก็แจก
ผู้ใดมานวด
ผู้ใดมานวดก็ให้เพิ่นไป
โอ้ หมอนวดมือหนึ่งของปทุมเด้อ ผู้ใดเป็นอีหยังนี่ หายอัมพฤกษ์อัมพาตย่างบ่ได้ก็หาย หมอนวดประจำตำแหน่งเลยนี่ สุดยอด โอ้โห
ดก
ดูดิ ปุ๋ยเม็ด
ใช่ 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 เขาใส่ปุ๋ยไอ้ขี้ไก่
เออ ขี้ไก่เม็ด
ปุ๋ยเม็ดขี้ไก่ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อแลงครับนี่ เบิ่ง พู้นฮอดพุ้นเบิด สวนเพิ่น 10 ไร่ เพิ่นปลูกปาล์มไว้หมดอะ กับปลูกไอ้กล้วยไว้แซม กล้วย 100 กว่าต้น ปาล์ม 200 เอ้ย 300 ต้นปาล์ม คักขนาด อ้าว โอเค พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเอานั่น พาไปเอาไอ้มัน พาไปเอามัน เขือ เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็ได้ป่นแล้วเด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ครับนี่
โอ้ หลายครก
โอ้ นี่เห็นบ่ ได้แล้วพี่น้องครับ
งามคักบักเขือเราเจ้าพญาเขือพันธุ์
งาม เออ เขือเจ้าพญา ดก ต้นใหญ่ดก
ขนาดเราเอามาเก็บไปตะกร้าหนึ่งเลยดิ เอาน้ำเล่าไปปลูก ต้นดกเนี่ย สองต้นนี่กินไม่ไหวแล้ว
ไป พี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเอานั่นบัดนี้